ไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ย เขาเรียกว่ากิเลส อาสวะ ที่เก็บอาสวะ เพราะ เมื่อมันรู้ทุกอย่าง มันต้องเก็บเพื่ออะไรเพื่อไปเกิดต่อในชาติต่อไปนะฮะ ในเนี่ยตัวตนของเราอ่ะ จิตวิญญาณที่เขาเรียก จิตมโนวิญญาณ นะฮะมันเกิดจากสัญญาสังขาร วิญญาณที่เป็น นามขันธ์เนี่ย รูปขันธ์กับนามทางกายทางตาทางหูทางจมูกคือสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเป็นองค์ประกอบ ให้เจ้าสิ่งนี้เจริญเติบโต เพื่อสะสมกุศลกรรมและอกุศลกรรม ไปเกิดต่อ เป็นตัวตนของเรามันก็เริ่มสะสมความเป็นตัวตนของเราตั้งแต่เราเป็นเด็ก เพราะวงจรของมันเป็นอย่างนี้ ทำลายมันได้ด้วยปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่สามารถทำลายเจ้าตัวนี้ได้ วงจรของเจ้าสิ่งนี้ได้ ของมโนกรรมหรือมโนวิญญาณที่เป็นเรานี่แหละ ที่ความรู้สึกที่เป็นเราเนี่ย ไม่ว่าพอใจไม่พอใจโกรธเนี่ยมันมีความรู้สึกที่บีบคั้น ในนั้น เวลา ได้ทำสิ่งดีๆชอบมันก็มีความสุข เวลา กระทบสิ่งที่ไม่ชอบมันก็เป็นความทุกข์ เจ้าสิ่งเนี้ย วงจรมันเป็นแบบเนี้ย ซึ่งวิธีอื่นไม่มี มีวิธีของพระเจ้างั้นเอง ก็คือต้องหลุดพ้นออกจากเจ้าสิ่งนี้ เจ้ามโนกรรมหรือมโนวิญญาณ มันเจริญเติบโตตั้งแต่เด็กเลยนะเหมือนเรานะ คือเราอะตอนเป็นเด็กเราจะยึดมั่นถือมั่นน้อย เพราะความจำเราสั้น ระบบสมอง การพัฒนาของชีวิตมันยังไม่เติบโต เจ้าสิ่งนี้มันจะเติบโตพร้อมกับขันธ์ห้า มันอยู่ในจิตสำนึกของเรา จิตใต้สำนึกของเรา ครับ ไอ้สิ่งเนี้ย เราปฏิเสธไม่ได้เลย อย่างที่ผมบอกอะพอเราเบื่อโลก เราก็แสวงหาทางธรรม เพื่อจะหนีจากความทุกข์ บางทีเรานั่งสมาธิเราไปเจริญ ก็ ทุกคนก็ส่วนใหญ่แล้ว ทุกวันนี้เริ่ม เอาอะไร เหมือนมีครูบาอาจารย์เยอะแยะมากมายไหนจะพุทโธบางคนก็ให้กำหนดพุทโธ ยุบหนอพองหนอลมหายใจ อานาปานสติซึ่งเป็นแค่วิธีการหลีกเลี่ยงเฉยๆไม่ใช่วิธีที่ เข้าถึงเหตุปัจจัย สิ่งเหล่านี้ มันมีมาก่อนพุทธเจ้าเกิดอีกนะ พุทธเจ้าก็ทำมาหมดแล้ว ไอ้สิ่งที่ทำเนี่ย ไม่ใช่เส้นทางที่จะพาให้เราหลุดพ้น ไม่ใช่เส้นทางแห่งปัญญา นะฮะ แต่เราก็ถูกสอนกันมาแบบนี้ ครับ ถูกสอนกันมาให้เชื่อ ว่าพุทธเจ้าทรงเจริญอานาปานสติเฟิมทางสมาธิทำฌาน เราถูกสอนให้เชื่อแบบนี้ ซึ่งพุทธเจ้าท่านตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้ความไม่มีอะไร แต่มีอยู่ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยกับ ไอ้สิ่งที่เขาสอนกันอยู่ทุกวันเนี้ย ที่เราไปนั่งสมาธิเดินจงกรมพวกนี้มันได้แค่ความสงบระงับคือหนีโลก หนีผัสสะชั่วคราวแต่ไปยึดเอาสิ่งหนึ่งยึดเอา อารมณ์สุขอารมณ์สมาธิ แค่นั้นน่ะแล้วมันก็ไม่เที่ยง ไอ้สิ่งเหล่านี้ แล้วก็กล่าวหาว่ากล่าวตู่พระเจ้าว่า ท่านเจริญอานาปานสติแล้วบรรลุธรรม เจริญกรรมฐานมีกรรมฐานไม่มีกรรมฐาน ไม่มีกรรมฐานนะฮะ ไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีกรรมฐานไม่มีวิธี ไม่มีวิธีอื่นใดเลยกรรมฐาน คำว่ากรรมกรรมนี่ก็ กรรมคืออะไร ใครรู้จักเรื่องของกรรมบ้างกรรมคืออะไรผมถาม ใครตอบผมได้ การกรรมคือการกระทำใช่ไหม กรรมคือการกระทำ กรรมนี่มันมีอยู่สองประเภทใช่ไหม กรรมดีกับกรรมไม่ดี มันจะมีตัวหนึ่งเข้าไปผสมก็คือเจตนา นะฮะเจตนาคือกรรมการทำกรรมเนี่ยกรรมโดยไม่เจตนาเนี่ย ผลลัพธ์ของมันน้อย นะฮะ เพราะเราไม่มีเจตนาคือว่าไม่มีเจตนาที่จะทำกรรมดีและกรรมชั่ว ผลมันเลยส่งน้อย นะฮะ เพราะฉะนั้นกรรมคือการกระทำคือเจตนานี่คือกรรมนะฐาน เพราะ ทุกวันนี้ ในประเทศไทยเราก็สอนเรื่องกรรมฐานฐานคืออะไรใครตอบผมได้ ฮะ ที่ตั้ง นะฮะ ที่ตั้งของอะไร
ของจิต
จิตมโนวิญญาณคืออะไร
ตัวกู
และที่ตั้งของตัวกู ฐานคือที่ตั้งของตัวกูคือกรรมฐาน ใช่ไหมสเจตนา สร้างกรรมขึ้นมา การกระทำขึ้นมาเพื่อเป็นที่ตั้งของตัวกู แล้วเอามาเรียนรู้ ถูกไหม เอามาเรียนรู้เรื่องธรรมะถูกไหม ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละที่มันทำให้ เขาเรียกว่ามานะทิฏฐิมานะนะฮะ ปกติเราอยู่ทางโลกเนี่ยเราก็มีตัวตนตัวกูอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งมันทำไปโดยธรรมชาติทำกรรมด้วยความไม่รู้แต่นี้เราเจตนาสร้างอวิชชาตัวใหม่ คือตัวแรกมันเป็นอวิชชาแล้วด้วยความไม่รู้ แล้วก็สร้างกรรมฐานขึ้นมา กรรมก็คือเจตนาใช่ไหมการกระทำใช่ไหม ฐานก็คือที่ตั้งของตัวกู กรรมฐานไง เพื่อจะรู้ ถูกไหมมันมีเพื่อจะรู้ นี่แหละ ที่หลงผิดกันอยู่บนโลกใบนี้ ที่ขัดแย้งกับคำสอนพุทธเจ้า เลยมีกรรมฐานมีวิธีปฏิบัติ แล้วก็ยกอ้างว่าพุทธเจ้า ตรัสรู้ด้วยอานาปานสติหลวงปู่หลวงตาพุทโธ กำหนดสติ กำหนดสมาธิ ซึ่งมันคนละเรื่องนะพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณตรัสรู้ความไม่มี แต่มีอยู่มีอะไร ก็มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แล้วมันเที่ยงไหมไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวใช่ตน แล้วก็ พูดเรื่องมรรคมีองค์แปด เส้นทางแล้วมรรคมีองค์แปดมีอะไรบ้างอะ ท่านมหาอธิบายให้ผมฟังนะหนึ่ง
สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิข้อแรกเห็นถูกสอง
สัมมาสังกัปปะ
หมายความ
คิดถูก
คิดถูก สาม
สัมมาพูดถูก
วาจาคือพูดถูก คือเจรจาชอบนั่นแหละ
สัมมากัมมันตะ การกระทำสิ่งที่ถูก สัมมาอาชีวะ การดำรงชีวิต
การดำรงชีวิตที่ถูก
ไอตัวเจ็ดนี่แหละที่ผมไม่อยากไปไอตัว
พูดมาเลย
สัมมาวายามะเนี่ยพยายามมันไม่ใช่พยายามอาจารย์ตรงนี้
คือ
คือ
สัมมาวายามะคือ
แค่ต่อเนื่องต่อเนื่องไปอ่ะ
คือการสืบต่
ครับ
อเนื่อง
ถ้าใส่ความพยายามมันเป็นเจตนาไปเลยอ่ะมีตัวตนไปเลยอ่ะ
ไม่มันก็มีการเจตนาอยู่แรกๆมันจะมีการเจตนาในมรรคมีองค์แปดมีองค์แปดเจตนาที่จะประพฤติชอบ ก็ถูก มันต้องมีเจตนาก่อน นะฮะเจตนาคือกรรม
เพราะมันยังไม่ถึง
ใช่ใช่อันนี้คือเส้นทางวงจรของชีวิต ยังไม่ใช่ที่สุดท้ายของ ไม่เกี่ยวกับ สัมมาสัมโพธิญาณ แล้วก็ ตัวที่เจ็ด
สมาสติ
สติชอบ สมาธิชอบซึ่งมันอยู่ในมรรคมีองค์แปดในวงจรของชีวิตเนี่ยการ ร่วมใช้ชีวิตร่วมกัน การปองดอง การสามัคคีซึ่งแตกแขนงได้หมดทุกอย่างเลยนะ คำสอนพระเจ้าแค่คำเดียวเนี่ยแต่เขาไปตีความออกมาหมดแล้วเขาก็เอามรรคโยนทิ้งไปเลย คือสิ่งที่เขาตีความออกมาเนี่ยนั่นแหละเขาเอาตรงนั้นแหละมาสอนเรา
เอามาเป็นศีลให้แบบ
เอามาเป็นทุกอย่างตีโจทย์หมดเลย แม้แต่สัมมาทิฏฐิการเห็นชอบเนี่ย เห็นอะไรล่ะเห็นชอบของเขาอะ
โอ้ หมายถึงว่า เห็นอริยสัจสี่เห็นนู่นเห็นนี่อะไรนะ
มันไม่ใช่ มันคนละเรื่อง
คนละเรื่องกัน
เห็นตัวเองเห็นชอบน่ะมันเข้ามาสัมมาวาจาสัมมาอาชีพ มันเป็นแค่ วงจรของชีวิต เป็นตัวหนุน นำชีวิต ให้ไปในทิศทางที่ดีนะฮะ แล้วมรรคมีองค์แปดนี่เป็นเส้นทางวงจรที่จะทำให้เราเป็นโสดาบัน นะไม่ใช่การไป ฝึกปฏิบัติธรรม ไปสร้างกรรมฐาน ละนันทิละนู่นละนี่ เวลาหิวข้าวละได้ไหม ก็เราละอารมณ์เนี่ย เวลาเราหิวข้าวเราทุกข์ไหม ทุกข์มันก็เป็นอารมณ์ไหม มันเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราละสิ่งใดไม่ได้พุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ละพุทธเจ้าสอนให้รู้ ให้เห็นว่ามันไม่เที่ยง สิ่งไหนเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งไหนเกิดสิ่งนั้นดับไม่มีอะไรมั่นคงถาวรไม่มีอมตะ ไม่มีอะไรไม่เกิดไม่ดับ นะฮะ คือถ้าเลยเกิดและดับไปนี่พูดไม่ได้เลย <laughs> อธิบายไม่ได้ แล้วสิ่งที่ผมหัวใจหลักของผมผมพูดเรื่องตรงนี้สิ่งที่อธิบายไม่ได้ มันเหนือการเกิด และดับ มันไม่ใช่การไม่เกิดไม่ดับ มันพูดอะไรไม่ได้ มันต้องรู้ มันต้องเห็นก่อนมันถึงจะรู้ เห็นด้วยตัวเอง นะฮะ เห็นด้วยอะไรก็สัมมาไงสัมมาสัมโพธิญาณไง เห็นแบบพุทธเจ้าเห็นไง เห็นว่ามันไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ แม้แต่คำพูดของเรา เนี่ยเหมือนผมพูดไปเนี่ย ก็เหมือนพุทธเจ้าท่านพูดแหละแม้แต่คำพูดของเราก็ยึดมั่นถือมั่นก็เหมือนผมพูดไปเนี่ย มันเป็นเรื่องสมมุติ นะฮะ พูดไปแล้วก็จบในตัวของมันเอง ผมไม่ได้เก็บไว้เก็บความรู้อะไรไว้เลย เพราะเราไม่ต้องเก็บความรู้อะไรเรารู้ทุกอย่าง ทางโลกอะที่เราทำมาเนี่ยสมบูรณ์เลยนั่นแหละคือธรรมะ แต่ธรรมะที่ทุกวันนี้ที่เขาทำกันอะธรรมะอะไรก็ไม่รู้ ที่มันเหนือความจริงเหนือกว่าพุทธเจ้าที่ท่านสอนธรรมะกับชีวิตประจำวัน กับของเราเนี่ยทุกคนมีคือวงจรชีวิตคือธรรมะ ไม่ใช่การที่ไปอ้อนวอนสวดมนต์รักษาศีลรักษาธรรม รักษาจิต ก็ สิ่งไหนรักษา สิ่งนั้นเป็นทุกข์ไหม ใช่ไหมก็พุทธเจ้าท่านบอกว่ามันไม่เที่ยงอ่ะ คนยึดมั่นถือมั่นไหมล่ะสิ่งไหนไม่เที่ยงอ่ะ ฮะ มันมีอะไรเที่ยงบ้างอ่ะในร่างกายตัวตนของเรา ตั้งแต่รูปเลยร่างกายนี่ไม่ต้องพูดเรื่องข้างนอกนะ เอาแค่ตาหูจมูก ปากลิ้นกายใจ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือร่างกาย นะฮะ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ไม่มีอะไรเที่ยงเลย ในเมื่อไม่มีอะไรเที่ยงจะปฏิบัติอะไรยังไง เอาอะไรไปปฏิบัติ เอาอะไรไปกระทำเอาตัวไหนไปกระทำ ฮะ คือมันไม่เที่ยงมันต้องมีถ้าเราไปทำมันเป็นเจตนาไหมฮะ
เป็นค่ะ
เจตนาเป็นกรรมไหม
ใช่ค่ะ
เจตนาเป็นกรรมกรรมอะไรอ่ะ คือการกระทำ ถูกไหม สร้างฐานการรักษาขึ้นมาขัดแย้งกับหลักคำสอนไหม กรรมฐาน วิธีปฏิบัติแล้ววิธีไหนที่จะปฏิบัติ เอาอะไรไปปฏิบัติในเมื่อมันไม่เที่ยงตั้งแต่แรกพระองค์พุทธเจ้าก็พูดเรื่องขันธ์ห้าอายตนะหกแล้วเอาอะไรไปปฏิบัติ ปฏิบัติให้มัน ในเมื่อมันไม่เที่ยงอยู่แล้วปฏิบัติให้มัน
ให้มันสงบ
ฮะ
ให้มันสงบ
เอาให้มันสงบ
เพื่อที่จะเห็นข้างในชัดเจน
เหรอ
ค่ะ แล้วพอมันฟุ้งขึ้นมาเราก็ไปนั่งสมาธิอีกเพื่อให้สงบอีก
ก็มันไม่สงบเหรอคนปกติก็สงบอยู่แล้วนี่คนอ่ะ
คือท่านบอกว่ามันมองไม่เห็นชัดเพราะว่าเราฟุ้งไงคะ
เหรอเอาแล้วเราไม่รู้เหรอ
เออ เรามองไม่ชัดนะคะมันไม่เห็นชัดแล้วมันไม่คมที่จะสามารถ
อันนั้นมันไปนั่งเพ่งข้างในมันก็เห็นชัดเนี่ยมันก็เป็นปิติบางทีเข้าไปนู่นน่ะ อดีตชาตินู่นน่ะ
เขาพากันทำมาก็ทำอย่างนั้นแล้วเนาะ
แล้วอ๋อเห็นอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนแบบนั้นเหรอ
หนูก็ไม่ได้ศึกษาไตรปิ กเนอะหนูก็รู้เรื่อง
พุทธเจ้าท่านสอนเรื่องขันธ์ห้าอายตนะหกใช่ไหม ว่ามันไม่เที่ยง แล้วเห็นอะไร
ก็ให้เขาให้เราเห็นความไม่เที่ยงนั่นแหละให้มันชัดๆ
ปะโถ
ให้มันละออกได้
มันสอนกันง่ายๆมันจะไปละยังไงอ่ะ
ก็ละก็คือปล่อยวางก็คือไม่ใส่ใจกับมัน
เอ้าแล้วมันมาอีกล่ะ
มันมาอีกก็ดูอีกจนมันกว่ามันจะจบอ่ะ
แล้วเวลาหิวข้าวเราก็ละปล่อยวางไม่กินได้ไหม
ข้าวเขาเราก็กินเป็นเวลาเวลา
ไม่กินเลย
กินค่ะ
เอ้า
เราต้องกินสิไอ้อย่างแม่ชีก็ครั้งเดียว
เลอ เอาแล้วเวลาหิวอีกล่ะ
หิวเราก็ละไปสิเราก็ทนเอาอะไรไปอารมณ์ก็ชินเอง
อ๋อนี่คือนี่เขาเรียกว่าไม่ได้เกิดปัญญาเขาเรียกว่า ฝึกความอดทนใช่ไหม
ก็มันก็ประกอบมันด้วยกันหมด
เหรอ
มันก็ต้องฝึกไปด้วยกันหมด
อื ม เออ
ก็ไม่รู้นะหนูก็หนูบวชมาหนูก็อย่างเงี้ยหนูก็เข้าใจอย่างเงี้ย
ก็เขาคนโง่มาสอนเนี่ยดิ
เออก็ไม่รู้ว่าใครโง่ไม่โง่
อืมอืม
ไอเราก็ไม่มีที่จะไปเนาะเราก็ไปตาม
อืมถ้าคนโง่ถ้าคนฉลาดสอนมันบอกมึงอยากกินมึงกินเลยเดี๋ยวมึงอิ่มเอง เออ มันไม่บอกล่วงหน้าหรอกว่าจะอิ่มตอนไหน เคยกินข้าวแล้วมันบอกล่วงหน้าไหมว่าเอ้ยอิ่มแล้ว อีก3 คำจะอิ่มมันบอกไหม
สังคมมันทำอย่างนั้นเลยค่ะ
ไม่ผมถาม มันเคยบอกล่วงหน้าไหมว่ามันจะอิ่มอีก3 คำ5 คำหรือ10 คำมันเคยบอกไหม
ไม่ค่ะ
เออ แล้วเวลามันอิ่มเนี่ย เรารู้เลยใช่ไหม
รู้ค่ะ
เราต้องละมันไหม
ก็มันอิ่มแล้วจะไปล่าอะไรก็เฉยๆไปเลย <laughs> ก็อิ่มรู้ว่าอิ่ม
เออนั่นแหละเขาสอนเรื่องแบบนั้นมันไม่เที่ยงอย่างนั้น
เออ อันนั้นเขาเรียกว่าเขาเอาศีลมามัดเรา
ฮะ
เออเอาศีลมา
มันไม่ใช่ศีลมามัดก็แม่ชีไปให้เขามัดเอง
ก็ประเพณีเขาทำเป็นสัจจะไปเนาะ
ทีหลังแม่ชีก็เอาขามัดเนี่ยเอาเชือกมามัดขานี่ใส่เสาเนี่ย เชือกมัดเสานั่นมามัดขาข้างเนี้ย
แล้วเราก็ต้องทำตามสัจจะ
แล้วก็เดินจงกรมไง <laughs> เออ คือผมกำลังพูดเรื่องที่ ทุกวันเนี่ยเราเชื่อแบบนี้กัน แล้วเราจะเกิดปัญญาตรงไหนอ่ะ
ก็นี่แหละทำบ่อยๆบ่อยๆนี่แหละ
เหรอ ทีหลังทีนี้ก็กลับไปทำได้ เออ
มันทำแล้วมันไม่ได้ไง
เออแล้วไม่ได้แล้วทำยังไงกับมัน
เออก็อยู่อย่างนั้นแหละถ้าไม่มีทางออกไงได้ก็บวชต่อไป
แค่งั้นก็กลับไปบวชต่อ
หนูมีทางเลือกหนูก็มาเนี่ย
ผมถามว่าถ้าเราทำไม่ได้เราทำยังไงกับมัน ถ้าเราทำไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำไม่ได้กับมันก็ต้องอยู่ให้มันให้มันได้แหละ
มันแสดงว่าคนโง่
เออ
นี่ก็ยังโง่อยู่
ก็ยังโง่อยู่
เออ เขาบอกว่า เมื่อกี้ก็พูดเรื่องวางนะ
ก็วางนั่นแหละค่ะแล้วก็อยู่กับตัวมันเองให้มันได้นั่นแหละ ทำจิตได้ให้
จิตมันเป็นตัวยังไง
จะเป็นตัวออกแสดงถึงอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ตัวดีไปหมดน่าจะบรรลุธรรมแล้วนะเนี่ย
หนูว่ารู้
โอ้อธิบายจิตได้หมดเลยอ่ะ มันเป็นตัวยังไงจิตแต่มันเป็นตัวอย่างนี้ไหมเนี่ย
ไม่เป็น
<laughs> ทำไม่ได้แล้วก็ต้องวาง นั่นแหละเลิกปฏิบัติ
ไม่เลิกอยู่ในกรอบ
ไม่เลิกก็กลับไปที่เดิม
เดี๋ยวหนูมันอยู่นี่หนูวางแล้ว วางเป็นเดือนแล้ว
วางอะไรอ่ะ
วางลมวางอะไรทุกอย่างอะ
มันวางยังไงลมมันก็หายใจของมันอยู่แล้วจะไปวางอะไร
ก็ไม่ไปดูตรงนั้นให้เคร่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็
เหรอ
ไม่ใส่ใจมันแต่มัน
เนี่ยต้องมาคุยกับแม่ชีนกอ่ะ แม่ชีวกวางผมทั้งหัวแล้วเนี่ย นั่นแหละเขากำลังพูดเรื่องความไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นในทุกวิธีปฏิบัติน่ะหลงกันหมดแหละ จะทำให้มันเที่ยง ใช่ไหมท่านนิวัฒน์ ถูกไหมฮะ เพราะเราอยากให้มันเที่ยง เราอยากจะ พ้นทุกข์อยากจะไม่เกิดไม่ตาย ปรุงแต่งไปเรื่อยเปื่อย คือได้ยินเขาเล่ามาน่ะแล้วก็ไปจำมาแล้วก็มามโนต่อ ใช่ไหมฮะ คุณหมู ไม่อยากจะไปนิพพาน ใครอยากไปนิพพานบ้างอ่ะ ผมถามความเห็น อยากไปนิพพานใช่ไหมมีใครอีก อยากไปใช่ไหมใครอีก
เดี๋ยวก็ว่านิพพานไม่มีอีกแหละ
ไม่ใช่มันเป็นตัวยังไง ถามก่อน
มันก็ไม่มีตัว
เอาแล้วอย่าไปตรงไหนล่ะมันไม่มีตัวนะ
พาพูดก็พูดไปงั้นแหละ
เอาก็เห็นเมื่อกี้ยกมือขึ้นมา
ก็บางคนสมมติชื่อขึ้นมา
ไม่ใช่เมื่อกี้ใครอยากไปนิพพานเมื่อกี้เห็น
ใช่ไง
อยากไปใช่ไหมจะไปอยู่ตรงไหนของนิพพาน
ก็ไปตรงที่มันว่านั่นแหละ
แล้วตัวเองว่างหรือยัง
ฮะ
ตัวเองว่างหรือยัง
ว่างหมายถึงยังไง
เอาก็จะไปตรงที่มันว่างแล้วตัวเองว่างหรือยัง
ว่างแล้ว
เหรอ
ไปได้
ไปได้แล้วตอนเนี้ย
ไปได้แล้ว อ่ะหนูว่างจริงๆนะพูดถึง
เหรอ
แต่หนูไม่รู้ได้ไงให้อาจารย์มาสั่งมาดูหนูแล้ว
คุณยังไม่ว่างหรอกคุณต้องมานวดขาให้ผมก่อนถึงจะว่าง
ไม่เคยเห็นสภาวะมันครับ
อะไรนะฮะ
ไม่เคยเห็นสภาวะ
มันไม่มี
แค่มีสภาวะ
ทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติ เนี่ยเห็นนิพพานไหมเนี่ย เห็นไหม
ถ้าเป็นกระดาษเป็นนิพพาน
ไม่ อย่าเถียง
ฮะ
อย่าใช้ผมถาม ชอบเนี่ยถึงอยู่ถึงเขาไล่ออกจากวัดอะ แบบเนี้ยเถียงเขาทุกคำ
หนูไม่ได้ไล่
เขาถามว่า ไม่ใช่ให้มาย้อนเขาถามว่าเห็นนิพพานยังเนี่ย เห็นไหม
ไม่มีอ่ะ
แค่โน่นอาจารย์ไม่ไปโค่นเอง
น่าจะมาฟังอาจารย์ใกล้ๆ
หนู ไม่ได้เห็นก็มีมันตก
ตัวใต้กระดาน
แม่งพังหมดเลยเนี่ย
ให้หนูเข้า
อยู่ใต้กระดานตัวชัดอยู่ใต้กระดาน
มันไปไหนหมดอ่ะ เนี่ยเห็นหรือยัง เนี่ย เห็นหรือยังเนี่ย
สาธุค่ะ
เนี่ยเห็นยังเนี่ย
ก็เห็นเขียนว่านิพพาน
เออ แล้วมันเป็นเมืองยังไงมันเป็นตัวยังไง
มันก็เป็นตรงสื่อที่เห็นน่ะ
เออ
ไม่มีอะไรอ่ะ
แล้วมันหนังสือตอนเกิดมามันมีหนังสือไหม
ยังค่ะ
เออ
<laughs> สมมุติ
เนี่ย แล้วเขาก็สมมุติ
เออ
ก็เลยจะไปตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะก็อยากไป
ก็เข้ามาที่ นี่แม่ชี นี่เดี๋ยววาดรูปให้
เออ
เออนี่แม่ชีเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ย นี่ลูกตาแม่ชีนะข้างหนึ่ง
อืม
นี่จมูก นี่คือแม่ชี ไปอยู่ตรงว่างๆแล้วนะ อยู่หรือยัง
อาจารย์ให้อยู่หนูก็อยู่อ่ะ
เออนั่นแหละ เออเอาบัวออกก่อนนะ
เอาหมวกออก
เออมันเริ่มว่างหมวกเริ่มว่างแล้ว
เออ
เออเหลือแต่หน้ากับขี้มูก เอาขาออก สองขา
ว่างแล้วตอนนี้
เออ มันเป็นเรื่องสมมุติ
เขาพาเรียกหนูก็เรียกตามไปงั้นเลย
แล้วก็จะเอากับเขาเมื่อกี้ถามว่าเอาไหมยกใช่ไหม
คำว่า
ใครด้วย เออมันเป็นตัวยังไงนิพพานอ่ะ
ไม่รู้เลยค่ะ
คือพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องความไม่มี
คำว่านิพพานก็คือมันไม่ต้องมาเกิดไงหนูเข้าใจอย่างนั้นไง
คือความไม่มีเนี่ย
ความไม่มีความไม่เกิด
คำว่าไม่มีเนี่ย มันจะสมมุติอะไรได้ล่ะ <laughs>
เขาตั้งชื่อมาแล้วสื่อสารมันก็
นี่แม่ชีนี่ชื่อเป็ดนะเนี่ย
ฮะ
ชื่อเป็ดใช่ไหมเนี่ย
หนูชื่อนวลค่ะ
เหรอ
ทำไมตั้งชื่อหนูว่าหนูเป็ดชื่อเป็ด
ชื่อเป็ดได้ไหมล่ะ
ได้
สมมุติ
เออ
อาจารย์สมมุติให้
ไม่เข้าใจค่ะหนูก็เล่นกับเพื่อนไปงั้นแหละ
นี่แหละถึงไม่ถึงธรรมอ่ะ
ไม่ถึงแล้วค่ะ
เออ นี่ต้องให้แม่ชีนกสั่งสอนหน่อย แม่ชีนกเอาไปล้างถ้วยหน่อยเถอะ
เออก็หนูขอไปทำงานกับเพื่อนเพื่อนกับว่าหายมันไล่ไปอยู่
แต่สอนไม่ชิโนมากกว่า
สำนักสงฆ์
สงสัยสอนแม่ชีนก ทุกอย่างมันเป็นสิ่งสมมุติเฉยๆก็ผมพูดเรื่องพุทธเจ้าบอกว่าแม้แต่คำพูดเราก็อย่ายึด ก็แสดงว่าสิ่งที่พุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ที่ท่านถึงทำนะท่านพูดไป พูดเพื่อให้เราอะ มองย้อนเข้ามาหาตัวเองไม่ได้ไปยึดในสิ่งที่เขาพูดแต่คนที่ไม่ถึงธรรมเขาจะพูด ให้เราเพื่อศรัทธาในสิ่งที่เขาพูดแล้วก็ไปทำตามเขาศรัทธาในสมมุติ สมมุติมันเกิดทีหลัง นะฮะ ตัวตนเราเกิดก่อนนี่แค่รูปหยาบๆนะ เกิดก่อนนะ ไอ้สมมุติภาษาสมมุติมันเกิดทีหลังเรานะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่จริงนะทุกอย่างมันมีอยู่จริง นะฮะ สมมุติภาษา มันมีอยู่จริงเราต้องเอามาใช้ดำเนินชีวิตเพื่อให้ชีวิตเราปองดองกันให้มนุษย์อยู่ด้วยกันผาสุก อยู่ในหลักของมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ มันเป็นวงจรของชีวิตถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้เรายืนอยู่ในโลกไม่ได้หรอก นะฮะ สมมุติเขาไว้แค่อาศัย ไม่ได้ให้ยึดมั่นถือมั่นเป็นจริงเป็นจังเหมือนคำว่านิพพานนิพพานกับขี้หมาเดียวกันนะ
เดียวกัน ก็คำสมมุติ
มันก็แค่อุปโลกขึ้นมา แต่เราไปยึดมั่นถือมั่นเอาเองว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดี เพราะเราจำได้จากผู้ที่สอนเราว่าไอ้ขี้หมาเนี่ยมันเป็นของเหม็น แต่เราเขียนคำว่าขี้หมาแล้วเราไปดมดูมันไม่เหม็นนะ ไอ้ตัวภาษานะแต่ไอ้ตัวก้อนๆนั้นน่ะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรถ้าไม่ใส่ภาษาเราไปดมมันเหม็นนะ นั่นแหละ เขาแค่เอาภาษามาใส่ให้มันเป็นโอเวอร์เรียกวัตถุนั้นวัตถุนี้ แต่ไม่ได้ให้ยึดเอาภาษา มันแค่อาศัยใช้ นะฮะ โอเค